กว่าจะมีชีวิตที่สวยงามต้องผ่านอะไรมามากมาย เรื่องนี้มีข้อคิดและคำสอนค่ะ เป็นเรื่องของหนอนผีเสื้อตัวหนึ่งนะคะ อยากจะเล่าให้ฟังค่ะสำหรับหนอนผีเสื้อแต่ละตัวกว่าจะกลายมาเป็นผีเสื้อสวยเบื้องหลังของมันเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าประทับใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มีหนอนผีเสื้อตัวหนึ่งนะคะ ตัวสั้นเต็มไปด้วยขนตั้งแต่หัวจรดหาง ดูน่าเกลียดเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่ละครั้งที่มันดูตัวเองก็รู้สึกขายหน้ายิ่งนัก แต่มันเคยได้ยินปู่ของมันบอกว่าหนอนผีเสื้อเมื่อโตแล้วเนี่ยก็จะมีปีกสวยคู่หนึ่งงอกออกมา ดังนั้นมันจึงรอคอยวันนั้นด้วยความอดทน วันหนึ่งมันก็พ่นใยออกมาจากปาก หุ้มห่อตัวเองเอาไว้ กลายเป็นดักแด้ ไม่กินไม่กระดุกไม่กระดิก มันนึกรู้ว่าเวลาที่มันจะมีปีกใกล้จะมาถึงแล้ว ไม่นานมันก็กัดรังไหมที่หุ้มมันอยู่ออกเป็นรูเล็กๆ และขยับตัวดิ้นรนที่จะออกมาจากรูนั้นให้ได้อย่างสุดกำลัง หลายครั้งที่มันเหนื่อยจนหมดแรง แต่มันก็ไม่ได้ท้อถอย ต้องพยายาม ต้องพยายาม มันบอกตัวเอง และมันก็ออกมาได้ในที่สุด มันไม่ได้เป็นหนอนผีเสื้ออัปลักษณ์อีกต่อไปแล้ว แต่ได้กลายเป็นผีเสื้อแสนสวย ที่ใครเห็นใครก็รัก ใครพบใครก็ชอบนั่นเอง นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาแบ่งปันกันค่ะ หากชอบบทความแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรืออยากจะแชร์และแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนหรือว่าคนที่รักก็สามารถแชร์ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ